จ้ะพี่น้อง ข้อยเหลียวเข้ามาในนี่ ข้อยเห็นคุมมุมคุมมุมอยู่ ว่าสิแม่นบ่จ้ะ แม่นอีหลีจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งสองดอกนี่ค่ะ คู่กันเฮียงกันอยู่นี่ แม่นอีหลีอยู่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ดินก็แห้งๆ ค่ะพี่น้อง ข้อยอันเข้ามาเบิ่งซื่อๆ บ่ได้เอามีดมาตัดดอก ดินก็แห้งๆ อีกสองดอกนุ่มๆ อยู่จ้ะ แข็งๆ อยู่จ้ะ นี่คู่เพิ่น คู่เพิ่นขาอยากนิ่มแล้ว นั่น โอ้ย ขาไปแล้วขา แต่ว่าดอกแข็งๆ อยู่ หมวกแข็งๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ขาอ่อนไปแล้วจ้ะ ขานิ่มไปแล้ว บวบไปแล้ว แต่ว่าดอกแข็งๆ อยู่ คือสิบ่เอาเพิ่นดอกจ้า แต่ว่าดอกนี่แข็งดีดีจ้ะพี่น้อง นี่ ขาเพิ่นก็ไปแล้วล่ะ ขาไปแล้วจ้ะ นิ่มไปแล้วค่ะพี่น้องนั่น มีแนวจ่อไปแล้วจ้า อ่ะ เอาเป็นเชื้อไว้นี่ซะจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดปีหน้าจะซะจ้า นี่ก็แข็งๆ อยู่จ้าพี่น้องนี่ สิเอาดีบ่เอาดีเนาะนี่ สิมีหมู่บ่เนาะ อุ้ย หอมห่วยๆ อยู่ หักออก โอ้ย อันนั้นอยู่ค่ะพี่น้องนี่ แข็งๆ อยู่จ้า นี่ หักออกแล้ว หมวกยังแข็งๆ อยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปหาหมู่เอาเนาะจ้า ขาบ่เอา เอาแต่หมวกจ้ะพี่น้อง เอาแต่หมวก อันนี้หมวกก็แข็งๆ อยู่ จ้าพี่น้อง โอ้ย หอม หอมห่วยๆ อยู่ค่ะ จ้า บ่เอาดอกเนาะ ถิ่มไว้เป็นเชื้อซะจ้า เอาแต่ดอก เอาแต่ดอกอันแข็งๆ เป็นอันไปหาหมู่เอา ไปจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง ไปจ้า ออกไปเบิ่งหม่องใหม่ค่ะ จ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เอ้ย เสร็จละ เอ้ย เสร็จละดอกหนึ่งไหมจ้า พุ้นดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง แข็งๆ งามๆ เลยจ้าพี่น้องเนี่ย มีดเอาไว้พุ้น มีดเอาไว้นอก มีดบ่เอาเข้ามาจ้า เอาตะกร้าเข้ามา นี่จ้า อุ้ย พุ้นดอกหนึ่ง นี่จ้า นี่ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนี่จ้า นี่ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง เก็บม่วนเก็บมันขนาดมื้อนี้จ้า นี่จ้า เก็บม่วนเก็บมันจริงๆ จ้ายายนงวันนี้จ้า จ้า ย่างต่อค่ะ พี่น้อง ข่อยมาพ้อเห็ดสาหร่ายจ้าพี่น้อง นั่นจ้าพี่น้อง กอหนึ่งจ้า เห็ดสาหร่ายกอเดียว จะได้สิเอาได้เนาะนี่ เอาได้อยู่จ้าพี่น้อง จ้า เห็นกอเดียวจ้าพี่น้อง งามบ่ค่ะ หอมห่วยๆ ไปพ้อหมู่มันอีกปะจ้า สิอยากเฒ่าไปจักหน่อยแล้วเด้นี่ จ้าพี่น้อง ไป ได้กอหนึ่ง เอาไปหาหมู่ต่อจ้า เห็ดสาหร่ายเป็นดอกๆ จอกๆ เห็ดดอกจอกก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ บางคนก็เอิ้นเห็ดดอกจอก บางคนก็เอิ้นเห็ดสาหร่ายจ้ะพี่น้อง ปะจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง เห็นดอก อันนี้มันเฒ่าแล้วไปเนาะ นี่เบิ่งก่อนเด้อจ้า โอ้ย เละแล้วค่ะ โอ้ อันนี้กินไม่ได้นะคะ สีนี้ แก่ไปแล้ว อันนี้คือเห็ดพิษ เห็ดเผิ้งพิษจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งพิษเด้อค่ะนี่ ข้างในสีเหลืองนี่ค่ะ ข้างนอกสีอันมนๆ ขาวๆ จ้ะ ไปจ้า ย่างต่อค่ะ โอเค มีอีกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแม่จ้า เอ้ย อยู่ นี่จ้าพี่น้อง งามบ่จ้า งามงามงามอีกแล้วจ้า อยู่ข้างทางนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่จ้า โอ้ย นี่จ้า เดี๋ยวเมือจั่งใดไหวนี่